สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ในระดับของพวกเขา พวกเขาไว้วางใจส่วนใหญ่ในปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณที่เกิดขึ้นระหว่างการต่อสู้ สัญชาตญาณเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนอย่างหนักและแข็งแกร่งขึ้นโดยการปกปิดพลังวิญญาณของพวกเขา หลายๆครั้งการปกปิดตัวเองทางร่างกายอาจเป็นเรื่องง่าย แต่เป็นการยากที่จะซ่อนสัญชาตญาณทางจิตวิญญาณ ดังนั้นหนานกงยี่จึงต้องเปลี่ยนความคิดก่อนที่จะชก แรกเริ่มเขาอยู่ในสภาพเผชิญหน้ากับความตายอย่างไม่ท้อถอย เห็นได้ชัดว่าการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้ก่อตัวขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น และแน่นอนว่ามันถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มกำลัง การพยายามหลบคงทำได้ยากมาก นอกจากนี้ ฝ่ายตรงข้ามยังสามารถปลดปล่อยการโจมตีอย่างต่อเนื่องได้ การหลีกเลี่ยงการโจมตีครั้งแรกเท่ากับการละทิ้งความคิดริเริ่มของเขา เขาสามารถหลบเลี่ยงตลอดเวลาได้หรือไม่ แม้ว่านี่จะเป็นการต่อสู้แบบ9ต่อ9 แต่เขาก็ไม่ได้หวังพึ่งสหายของเขาที่จะช่วยเหลือเขา ทั้งสองฝ่ายส่งผู้เข้าร่วม9คน ถ้าเขาไม่สามารถข่มคู่ต่อสู้ได้แม้แต่คนเดียว จะเอาอะไรมาอยู่ในทีม ในทางกลับกัน การกระทำของเพื่อนร่วมทีมถือว่าเป็นความรับผิดชอบของพวกเขาเอง ในมุมมองของเขาการกระทำในปัจจุบันของเขาจะช่วยให้ภารกิจของเขาบรรลุผลสำเร็จ มันเกิดขึ้นเร็วมากหนานกงยี่ไม่มีเวลาไตร่ตรองมากนัก ทุกสิ่งที่เขาทำต้องขอบคุณเทคนิคการต่อสู้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหลังจากทำงานร่วมกันเป็นทีมกับสหายของเขาเป็นเวลาหลายปี นอกเหนือจากการยึดมั่นในจิตวิญญาณของหอเทพสงครามหมัดดูเหมือนจะเรียบง่ายและไม่ซับซ้อน แต่แท้จริงแล้วได้รวบรวมแก่นแท้ทั้งหมดของเขา ความแข็งแกร่งของร่างกายทั้งหมดของเขาถูกรวมเป็นจุดเดียว เพื่อเหวี่ยงหมัดในการกลับใจของมังกรผู้โอหังดังก้องไปทั่วสวรรค์และปัตตภี ใบมีดนั้นตัดเข้าที่ร่างของหนานกงยี่ในที่สุด มันควรจะเป็นการโจมตีที่ชนะอย่างแน่นอน แต่ทว่าจู่ๆร่างของหนานกงยี่ก็เปลี่ยนไปในขณะที่เขาถูกใบมีดฟัน ชุดเกราะต่อสู้ระดับ3คำที่เขาใช้จู่ๆก็ระเบิดแสงจ้าพร่างพราวราวกับว่ามันลุกเป็นไฟ เปลวไฟรวมตัวกันเพื่อปิดผนึกความเสียหายจากการตัด แสงของดาบส่องประกาย และได้ยินเสียงแหลมของบางสิ่งที่แตกเป็นเสียงดังก้องไปทั่วทั้งฉาก มองเห็นได้ชัดเจนด้วยตาเปล่าชุดเกราะต่อสู้ระดับสามคำที่หนานกงยี่สวมอยู่ระเบิดเสียงดังราวกับว่ามันถูกกระชากออกจากร่างของเขา มันเต็มท้องฟ้าด้วยความสดใส ไม่ว่าในกรณีใด การระเบิดที่เกิดจากเกราะต่อสู้ช่วยให้เขามีเวลามากขึ้น ขณะที่ดาบฟันร่างของเขากำปั้นของเขาก็ฟาดไปที่ความว่างเปล่าเช่นกัน เขาไม่ได้โจมตีตำแหน่งของเงานั้น แต่ห่างจากด้านข้างประมาณครึ่งเมตร เขาชกไปที่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นพื้นที่ว่างเปล่า แต่ดูเหมือนว่าจะพังทลายลงหลังจากนั้นไม่นาน เงาดวงตาเดิมหายไป เหลือไว้เพียงแสงเงาของใบมีดจากนั้น ร่างหนึ่งก็สะดุดออกมาจากพื้นที่ที่ยุบตัว ตามที่คาดไว้ มันเป็นสิ่งมีชีวิตในห้วงฤกษ์ที่เหมือนตั๊กแตนตำข้าว ร่างของมันเป็นสีทองอร่ามและดูเหมือนว่ามันจะเล็กกว่าสัตว์ประหลาดที่เรียกว่าเคียวปีศาจทั่วไปมาก มันมีความยาวประมาณ2 เมตรเท่านั้น หน้าอกของมันยุบลงและมีดดาบหนึ่งในสองเล่มของมันหัก พลังงานจากห้วงลึกจำนวนมากไหลออกมาจากบาดแผลของมัน หนานกงยี่พลิกร่างของเขาเล็กน้อย หลังจากที่เขาปล่อยหมัดแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนสำคัญของเขาถูกกระแทก เขาอาศัยโอกาสที่ได้รับจากการระเบิดของชุดเกราะต่อสู้ระดับสามคำของเขา มีรอยเลือดปรากฏบนไหล่ซ้ายของเขา แขนซ้ายของเขาถูกตัดขาด และหล่นลงมาจากท้องฟ้าแต่ทว่าเลือดสดไม่ได้ไหลออกมาจากบาดแผลของเขาหนานกงยี่ที่สงบนิ่งได้ปิดกั้นการไหลเวียนของเลือดของเขาแล้ว มีรายละเอียดมากมายเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เกือบจะในทันทีหลังจากที่พรหมยุทธตะวัน อูรุ่ย และราชินีผึ้งต่อสู้กันอย่างดุเดือดเงาก็ปรากฏขึ้น ผู้เข้าร่วมทั้งสองปะทะกันและแยกจากกัน ชุดเกราะต่อสู้สามคำระเบิด แขนของหนานกงยี่ขาดวิ่น และคู่ต่อสู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส การปะทะกันทั้งหมดจบลงภายในเวลาไม่ถึง2อึดใจ ทั้งสองฝ่ายแลกหมัดกันเพียงครั้งเดียวแต่ผลลัพธ์ก็ออกมาน่าสยดสยองหนานกงยี่หัวเราะออกมาดังๆและตะโกนว่า ข้าไม่ได้แพ้ เมื่อหมัดของเขาโดนคู่ต่อสู้ เขารู้ว่าเขาคือผู้ชนะในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะเสียสละชุดเกราะต่อสู้ที่เสียหายอย่างหนัก เพื่อแลกกับชีวิตของเขา และเขาต้องสูญเสียแขนข้างหนึ่ง อาจกล่าวได้ว่าเขาประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่แต่ทว่าหนานกงยี่รู้ว่ามันคุ้มค่าด้วยเหตุผลง่ายๆคู่ต่อสู้มีพลังมากกว่าเขา ฝ่ายตรงข้ามที่ทำการโจมตีหนานกงยี่ก่อนหน้านี้ คือผู้นำของเผ่าพันธุ์ปีศาจเคียว มันเป็นที่รู้จักกันในนามจักรพรรดิปีศาจเคียวในห้วงลึก และความสามารถของมันล้วนมุ่งเน้นไปที่การโจมตีของมัน ปีศาจเคียวธรรมดาแห่งห้วงลึกนั้นน่ากลัวมาก นับประสาอะไรกับจักรพรรดิปีศาจเคียว ใครจะจินตนาการได้ว่าความสามารถในการโจมตีของมันนั้นยอดเยี่ยมเพียงใด มันมีความเร็วและความสามารถในการโจมตีที่ไม่มีใครเทียบได้ ในห้วงลึกแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่มีอันดับสูงกว่าก็ไม่กล้ายั่วยุมัน นอกจากนี้ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีโอกาสมากที่สุดในการท้าทาย10ราชาผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตอันใกล้ดังนั้น มันจึงสามารถเลื่อนขั้นจากจักรพรรดิเป็นราชาได้ หากได้รับการประเมินตามมาตรฐานวิญญาจารย์ของมนุษยชาติ ความสามารถในการโจมตีของจักรพรรดิปีศาจเคียวอาจเทียบได้กับกึ่งเทพในระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดหรืออาจจะมากกว่านั้น ข้อบกพร่องเพียงอย่างเดียวของมันคือความอดทนที่อ่อนแอ แต่โดยปกติแล้วมันไม่ต้องการการป้องกันในการต่อสู้ ด้วยความเร็วและการโจมตีที่เหลือเชื่อ มันจะสามารถเอาชนะศัตรูและได้รับชัยชนะ ก่อนที่คู่ต่อสู้จะทันได้ตอบสนองต่อสถานการณ์ทำไมจึงต้องมีการป้องกัน การโจมตีอย่างกระทันหันของมันถูกเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ มันอาศัยโอกาสจากพายุพลังงาน มันเลือกมังกรพยองหนานกงยี่ เพราะมันสัมผัสได้ว่าเขาต้องเป็นนักสู้ที่อ่อนแอกว่าในด้านของมนุษยชาติ แต่ทว่าไม่เคยคาดคิดว่ามนุษย์คนนี้จะเด็ดเดี่ยวได้ขนาดนั้น เขาไม่ได้หลีกเลี่ยงเมื่อเขาเผชิญหน้ากับการโจมตีที่รุนแรง หากมังกรพยองหนานกงยี่เลือกที่จะหนีในเวลานั้นจักรพรรดิปีศาจเคียวจะพุ่งเป้าไปที่ซือเหมิงซานที่อยู่ถัดจากเขาทันทียิ่งไปกว่านั้น ถ้าหนานกงยี่ล่าถอยจักรพรรดิปีศาจเคียวจะสามารถแทรกซึมเข้าไปในการก่อตัวของทีมได้อย่างง่ายดายขึ้น สิ่งนี้จะทำให้มันสร้างโอกาสมากขึ้นสำหรับขุมพลังแห่งห้วงลึกอื่นๆทำให้หอเทพสงครามมีความเสี่ยงมากขึ้น หนานกงยี่ไม่ได้ถอนตัว แต่เผชิญหน้ากับการโจมตีที่ร้ายแรง เขาเลือกเทคนิคการต่อสู้ที่สร้างความเสียหายให้กับทั้งคู่แม้ว่าจะรู้ว่าการทำให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บอาจทำให้เขาเสียชีวิตได้ แม้หลังจากระเบิดชุดเกราะต่อสู้ระดับสำคัญของเขาแล้ว เขาก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีพลีชีพด้วยพลังเต็มที่จากจักรพรรดิปีศาจเคียวได้ดังคำกล่าวที่ว่า เมื่อคู่ต่อสู้สองคนขวางทางกันผู้กล้าจะชนะ เมื่อกำปั้นของหนานกงยี่โจมตีร่างของจักรพรรดิปีศาจเคียว เขาจะไม่รอดชีวิตหากจักรพรรดิปีศาจเคียวใช้เคียวทั้งสองฟันเขา แม้ว่าเขาจะมีสองชีวิตเขาก็คงถูกฆ่าตาย แต่ว่าหากเป็นเช่นนั้น อาการบาดเจ็บของจักรพรรดิปีศาจเคียวก็จะรุนแรงมากขึ้นเช่นกัน หากมีใครบอกว่าความสามารถในการต่อสู้ของมันลดลง 50% หลังจากการปะทะกันมันจะลดลง 70-80% ถ้าเขาเสียสละทุกอย่างเพื่อสังหารหนานกงยี่นอกจากนี้ มันอาจจะถูกฆ่าโดยการโจมตีโต้กลับของคนอื่นๆในทีมหอเทพสงคราม ดังนั้นจักรพรรดิปีศาจเคียวจึงเลือกชีวิตอันเป็นที่รักของมันในช่วงเวลาวิกฤต ประกายแสงของดาบเคียวที่ปลดปล่อยออกมานั้น ควรจะเป็นการผสานของดาบคู่แต่มันกลับดึงใบมีดออกมาเพื่อป้องกันตัวเอง ในที่สุดหนานกงยี่ก็สามารถเอาชีวิตรอดได้ และมันยังได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ หนานกงยี่ต้องลงทุนสูง แต่จักรพรรดิปีศาจเคียวอยู่ในอันดับที่ 4 จากผู้มีพลังอำนาจในห้วงลึกในทางกลับกันหนานกงยี่เป็นหนึ่งในผู้ที่อ่อนแอที่สุดในหอเทพสงครามที่สำคัญกว่านั้น เขาหยุดยั้งการโจมตีของจักรพรรดิปีศาจเคียวทำลายแผนการของสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกที่จะขัดขวางรูปแบบการต่อสู้ของหอเทพสงคราม การแลกเปลี่ยนครั้งนี้ได้พิสูจน์แล้วว่า พรหมยุทธ์มังกรผยองหนานกงยี่คู่ควรกับตำแหน่งของเขาในฐานะเทพเจ้าสงคราม เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นพรหมยุทธ์ข้ามฟ้ากวนเย่ก็เคลื่อนไหวเช่นกัน ในฐานะผู้นำของหอเทพสงคราม เขาไม่ได้ช่วยหนานกงเย่ในระหว่างการโจมตีอย่างกระทันหัน ดวงตาของเขาสงบในขณะที่เขาขว้างหอกศักดิ์สิทธิ์ข้ามฟ้าในมืออย่างรวดเร็วราวกับว่าเป็นสายฟ้าฟาด เมื่อเขาขว้างหอก ทั้งคู่ต่อสู้และทีมของเขาเองก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายของเขาคือใคร ขอบเขตการมองเห็นของทั้งสองฝ่ายได้รับผลกระทบอย่างมากจากพายุพลังงาน ร่างเงาทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาบิดเบี้ยว อำนาจการปกครองของพรหมยุทธ์ข้ามฟ้าของราชินีแห่งความมืดก่อนหน้านี้ได้รับการเห็นจากผู้มีพลังอำนาจทั้งหมดดังนั้น ผู้มีพลังอำนาจในห้วงลึกเกือบทั้งหมดจึงรู้สึกแน่นหน้าอกโดยสัญชาตญาณเมื่อเขาขว้างหอกศักดิ์สิทธิ์ข้ามฟ้า การขว้างหอกยังทำหน้าที่เป็นแต่สงครามเพื่อเริ่มการโจมตีของพวกเขา เทพสงครามจำนวนมากของหอเทพสงครามทำการเคลื่อนไหวของพวกเขาเกือบจะพร้อมกัน พรหมยุทธ์ตะวันอูรุ่ย วางฝ่ามือไว้ข้างหน้าอกของเขา ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงสีทองในทันที และวงแหวนวิญญาณดวงที่ 7บนร่างกายของเขาก็เริ่มเปล่งประกาย ดวงอาทิตย์ดวงโตเหนือศีรษะของเขาเคลื่อนลงมาอย่างรวดเร็ว และกลืนกินร่างกายของเขาขยายเป็น3เท่า นี่คือกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาพรหมยุทธ์กูฉินปีศาจโม่ซือหงขณะนั้นก็โยนกูฉินปีศาจในมือของเขาที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจ วิญญาจารย์ประเภทควบคุมได้ทิ้งวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่เขาเคยควบคุมการต่อสู้ทิ้งไป สิ่งนี้ทำให้จักรพรรดินีปีศาจและผู้มีอำนาจของสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ประหลาดใจ ที่เฝ้าดูการต่อสู้ เขาพยายามทำอะไร เขาไม่เคยได้ยินว่าพรหมยุทธ์กูชิ้นปีศาจมีชั้นเชิงแบบนี้ เขาน่าจะใช้ท่วงทำนองของเครื่องดนตรีเพื่อควบคุมการต่อสู้ทั้งหมดไม่ใช่เหรอ สิ่งมีชีวิตจากห้วงลึกดูเหมือนจะไม่ใส่ใจ กับการควบคุมด้านลบที่มาจากเสียง ในช่วงเวลาถัดมาขุมพลังของสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ตกตะลึง นี่เป็นเพราะโม่ซือหงไม่ได้ขว้างปีศาจกูฉินไปที่คู่ต่อสู้ของเขา แต่ขว้างไปที่ดวงอาทิตย์ขนาดใหญ่ที่เพิ่งเสร็จสิ้นการลงมาของดวงอาทิตย์ที่กว้างใหญ่ ไม่เพียงแค่นั้นพรหมยุทธ์ปีศาจกูฉินโม่ซือหงยังแตกออกเป็นรอยยิ้มจางๆและน่ากลัว และวงแหวนวิญญาณดวงที่7บนร่างกายของเขาก็สว่างไสว ในระยะไกลกูชิ้นปีศาจที่เขาขว้างไปนั้นเปล่งประกายเจิดจ้า ในช่วงเวลาต่อมากู่ฉินปีศาจก็ยาวขึ้นโม่ซือหงได้เปลี่ยนตัวเองเป็นลำแสงและยิงไปที่กู่ฉินปีศาจของเขาเหมือนแมลงเม่าที่เข้าใกล้กองไฟ กู่ฉินปีศาจทิ้งแสงเป็นทางยาวไว้ข้างหลังมันเป็นลำแสงสีขาวที่ดูราวกับลำแสงส่องสว่างพาดผ่านท้องฟ้าในแนวนอนแต่ทว่าเมื่อมันหลอมรวมกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพรหมยุทธตะวันแล้วดวงตะวันยักษ์ก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันดวงตะวันกลมโตทั้งสองด้านและหมุนตัวเป็นวงรีลำแสงสีขาวพาดผ่านวงรีสีแดงสีทองและเปลี่ยนเป็นเส้นไหมเรืองแสงในขณะที่เขากำลังเปิดตัว วงแหวนวิญญาณดวงที่9ของโม่ซือหงก็เปล่งประกายเช่นกัน วงแหวนวิญญาณดวงที่9เป็นอาวุธขั้นสูงสุดสำหรับวิญญาจารย์ทุกคน มันเป็นทักษะวิญญาณที่มีอันดับสูงสุดและทรงพลังที่สุดหลังจากจุดประกายทักษะวิญญาณขั้นที่9ของเขาแล้วโม่ซือหงก็เปลี่ยนเป็นกระแสแห่งแสงสีขาว เขาลงบนผ้าไหมสีขาวก่อนหน้านี้ในลักษณะที่แม่นยำอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ไหมเรืองแสงจากกูฉินปีศาจแยกออกเป็นเจ็ดในทันทีดวงอาทิตย์ที่รับขอบฟ้าเป็นรูปร่างอีกครั้งกลายเป็นกูฉินสีแดงสีทองขนาดมหึมา นั่นคืออะไร นั่นคือทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้งั้นเหรอ จักรพรรดิปีศาจที่อยู่ข้างๆจักรพรรดินีปีศาจไม่สามารถห้ามตัวเองไม่ให้พูดได้ นับประสาอะไรกับจักรพรรดิปีศาจและราชาแห่งยมโลกผู้คนจากสหพันธ์กำลังจ้องมองกันและกันด้วยความสับสนผู้มีอำนาจจากหอจิตวิญญาณโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถังและแม้แต่ทหารต่างๆก็ตกตะลึง วิธีนี้สามารถทำได้ด้วยงั้นเหรอทุกคนทราบดีถึงทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพรหมยุทธดาบจักรพรรดิและพรหมยุทธดาบเทพเจ้าแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่การที่มหาอำนาจทั้งสองที่ไม่เกี่ยวข้องกันอย่างสิ้นเชิงอย่างพรหมยุทธตะวันและพรหมยุทธปีศาจกูฉินสามารถครอบครองความสามารถดังกล่าวได้ เมื่อทั้งสองเสร็จสิ้นการหลอมรวมและรวมเป็นหนึ่งเดียวขึ้นพลังงานที่รุนแรงที่ปรากฏขึ้นในอากาศก็เกินกว่าที่จะมีใครต้านทานได้ง่ายๆ อาจจะเป็นพรหมยุทธข้ามฟ้ากวนเย่และพรหมยุทธทะเลไร้ขอบเขตเฉินชืนเจียเท่านั้นที่สามารถจะต่อกรกับพลังของพวกเขาได้ ตลอดเวลานี้วิญญาจารย์ต่างๆต่างก็ตระหนักดีว่าองค์กรของวิญญาจารย์ที่ร่ำรวยที่สุดคือหอจิตวิญญาณก่อนที่มันจะถูกทำลายโรงเรียนซือไหลเคอร์ก็เป็นองค์กรของวิญญาจารย์ที่ทรงพลังที่สุด ในทางกลับกันหอเทพสงครามเป็นองค์กรที่สามารถจัดอยู่ในประเภทเดียวกับหอจิตวิญญาณโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถังสำหรับวิญญาจารย์ส่วนใหญ่พวกเขาทราบเพียงว่าที่นี่เป็นสถานที่ชุมนุมของนักรบชั้นยอดจากกองทัพแต่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าพวกเขาน่าเกรงขามเพียงใด การยอมรับส่วนใหญ่ของพวกเขามาจากสหพันธ์ แต่สิ่งนี้ดูเหมือนจะบ่งบอกว่าหอเทพสงคราม ไม่ใช่องค์กรวิญญาจารย์ที่ทรงพลังที่สุดอย่างน้อยที่สุด ก็เป็นองค์กรใหม่ล่าสุด และดูเหมือนว่าโดยรวมจะอ่อนแอที่สุด เมื่อเทียบกับองค์กรใหญ่อีกสองสามองค์กร แต่ทว่านี่เป็นช่วงเวลาที่พรหมยุทธ์ตะวัน และพรหมยุทธ์ปีศาจกูเฉินใช้ความสามารถของพวกเขาเพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นว่า หอเทพสงครามก็มีความลับที่ซ่อนอยู่เช่นกัน ไม่ว่าในกรณีใดพวกเขาจะไม่มีวันลังเลใจ ในช่วงเวลาแห่งความเป็นหรือความตายที่สำคัญเช่นนี้ ซึ่งชะตากรรมของทวีปโต้หรอทั้งหมดอยู่ในเส้นชัย นี่คือตอนที่พวกเขาเลือกที่จะปลดปล่อยความสามารถที่แท้จริงของพวกเขา พรหมยุทธ์ดาบจักรพรรดิและพรหมยุทธ์ดาบเทพเจ้า ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของดาบก็เป็นทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ ระหว่างเทพสงครามระดับที่ 2 และเทพสงครามระดับที่ 13 มันเป็นการเคลื่อนไหวที่น่ากลัวอยู่แล้ว แต่ในกรณีนี้พรหมยุทธ์ตะวันอยู่ในอันดับที่ 1 จากทั้งหมด 18 เทพสงครามในขณะที่พรหมยุทธ์ปีศาจกูเฉินอยู่ในอันดับที่ 5 ในความเป็นจริงไม่ต้องสนใจองค์กรวิญญาจารย์ที่เหลือ แม้แต่ทุกคนในหอเทพสงครามก็ไม่รู้เรื่องนี้ เนื่องจากมีทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพรหมยุทธ์ตะวัน และพรหมยุทธ์ปีศาจกูเฉิน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพรหมยุทธ์ทะเลไร้ขอบเขตเฉินชินเจีย จึงได้ตัดสินใจแล้วว่าจะให้อูรุ่ยเป็นผู้นำหอเทพสงครามต่อจากกวนเย่ องค์กรวิญญาจารย์ใดๆจะต้องมีนักรบชั้นยอด เพื่อรับคำสั่งส่วนตัวมิฉะนั้นองค์กรจะถูกกดดันจากผู้อื่นให้ยอมจำนน เช่นเดียวกับที่หอจิตวิญญาณถูกกดดันโดยโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่ผ่านมา ชื่อของทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้นี้ก็คือ กูฉินตะวันที่ยิ่งใหญ่ สายกูฉินถูกดึงออกทั้งๆที่ไม่มีใครเล่น ทันทีที่ดึงเชือกเส้นแรกออกราวกับว่าท้องฟ้าถูกจุดไฟอุณหภูมิบรรยากาศพุ่งสูงขึ้นในทันที ทุกสิ่งตรงหน้าบิดเบี้ยวด้วยความร้อน พายุพลังงานที่รุนแรงได้แยกออกจากกันอย่างรุนแรงตรงกลาง ได้ยินเสียงระเบิดดังรุนแรงในระยะไกล มันมาจากผู้มีพลังอำนาจในห้วงลึกชั้นแนวหน้าที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เขาเหวี่ยงมือขวา เพื่อเหวี่ยงหอกศักดิ์สิทธิ์ข้ามฟ้าที่พุ่งไปด้านหน้าของเขา มือขวาของเขากลายเป็นกรงเล็บสีดำที่แหลมคมในทันที กรงเล็บที่ดูน่ากลัวด้วยนิ้วเพียง 4 นิ้ว ตัวเลขสี่หลักทั้งหมดมีรูปทรงกรวยและเป็นสีดำเหมือนหมึก เมื่อเขาเหวี่ยงมัน มันทำให้รู้สึกราวกับว่ามันสามารถทำลายขีดจำกัดของมิติทั้งหมด และบรรลุพลังอันยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ใครจะจินตนาการได้ว่าจะต้องแข็งแกร่งขนาดไหน เพื่อที่จะขับไล่หอกศักดิ์สิทธิ์ข้ามฟ้า แต่ทว่าพรหมยุทธ์ข้ามฟ้ารู้สึกเหมือนเขาบรรลุเป้าหมาย หอกถูกยิงออกไป เพื่อให้พรหมยุทธ์ตะวันและปีศาจกู่ฉินมีเวลาเพียงพอที่จะใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขา เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังความลับของทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขา คือยังคงมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับทักษะนี้ ทักษะนี้ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานในการดำเนินการให้เสร็จสิ้น ซึ่งแตกต่างจากทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ส่วนใหญ่ที่สามารถปลดปล่อยได้ทันที พวกเขาจำเป็นต้องปลดปล่อยกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของตนก่อนที่จะทำการหลอมรวมให้เสร็จสมบูรณ์ พวกเขาจะไม่สามารถปลดปล่อยทักษะได้หากกระบวนการนี้ถูกขัดจังหวะ กู่ฉินตะวันอันกว้างใหญ่ถูกสร้างขึ้นสำเร็จแล้ว แม้แต่พรหมยุทธ์ข้ามฟ้าก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มจางๆ การดึงเชือกเส้นแรกปลดปล่อยเมฆหมอกเผยดวงตะวัน จังหวะอันไพเราะขับลำแสงที่สว่างไสวราวกับใบมีดออกมา มันมาถึงต่อหน้าผู้มีพลังอำนาจแห่งห้วงลึกมากมายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแทบจะในทันที ทางด้านสัตว์ประหลาดแห่งห้วงลึกผู้นำขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ไม่ได้แสดงความตั้งใจที่จะหลบหรือถอย เขาก้าวไปข้างหน้าและเหวี่ยงกรงเล็บที่แหลมคมอีกครั้ง ในระหว่างขั้นตอนการแกว่งแขนกรงเล็บกางออกและจับทักษะเมฆปัดเป่าเผยดวงอาทิตย์มีเสียงระเบิดดังขึ้นดาบแสงระเบิดและรู้สึกราวกับว่าท้องฟ้ากลายเป็นทะเลแห่งแสงไปแล้ว อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันดูเหมือนจะเปลี่ยนท้องฟ้าให้กลายเป็นทะเลกลับหัว ท้องฟ้าทั้งหมดบิดเบี้ยวเพราะความร้อนใครจะจินตนาการได้ว่าอุณหภูมิที่แผดเผานั้นรุนแรงเพียงใด เทพสงครามจำนวนมากรวมตัวกันรอบๆพรหมยุทธ์ตะวันที่กว้างใหญ่ในขณะเดียวกันผู้นำที่อดทนต่อแรงระเบิดที่บดขยี้ก่อนหน้านี้ก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ